เกลียดอะ
อืม
ทำเล็บขบได้ไง
เออที่ไม่บอกมาก็อยู่แถวจุฬาก็เลยวิ่งขึ้นมาหน่อย ไม่ได้มามา มามา
จากผู้ดูกลายเป็นผู้ประสบภัย
ใช่
ตัดเล็บก่อน
ตอนดูก็โอ้ยอยากเป็นอยากเป็น
จะได้ เวลา
หนูดูนะ
มีไม่เจอ
เวลาเราไว้เล็บยาวมากๆอ่ะเวลาเราใกล้คลอดอะมันจะบวมแล้วมันก็จะทำให้เราเป็นเล็บขบ อืม
เป็นไงนะถ้าเล็บยาวตัดเล็บอะ ตัด
อืม
ขันไม่เลย
อืม
ก็ มันอักเสบไง แล้วหนังมัน
อันนี้หนูเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ฮัลโหล
ไม่เจ็บเลย
ที่ไอ้มาจะ add ไลน์จากคนเนี้ยไปให้กับอีโคเนี่ยทำยังไง
ยัง
อืม
ไม่ทำแล้วได้ไหม
เปล่าไม่ได้ส่ง
ไม่ทำแล้วเจ็บไม่เจ็บแล้ว
อืม
อ๋อไม่เปิดใช่ไหมเราเลือกแล้วใช่ไหม ต้องเข้าที่ใครก่อน
โอ้ my god
แล้วมันเข้ายังไงไม่รู้
เป็น ไม่ดี
หนูจะให้แฟนถ่ายหน้าหนูเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้ยเจ็บอยู่นะ
ยังเลย
อืม
เดี๋ยวก่อน อย่านะเดี๋ยวคลอดที่นี่นะ
มาก็
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
เลือกไลน์อีโคใช่ไหม
เหมือนเป็นแค่ตรงแค่อุโมงค์ได้ไหมคะ
อืม
อืม
เลือกแล้ว อืม
ยังจ้ะลูก
เลือกแล้ว อืมโอเค มา
ยัง
ไลน์เพลง
อ๋อ อ๋อ
ไป ไปหาไปหาของอันที่เราจะส่งใช่ไหม
อืม อืม
โอเคโอเคแค่นั้นเอง